เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนขายดีค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ คุณต้องสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นกิจการการงานของคุณ หรือ สินค้าของคุณก็แล้วแต่ค่ะ คุณจงสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมี เพราะว่าถ้าเราไม่สำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือธุรกิจของเราก็แล้วแต่ค่ะ หรือสินค้าของเราก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่รู้สึกจากการสำนึกรู้คุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรค่ะ ถามว่าคุณขายได้ไหมขายได้ค่ะ แต่การสำนึกรู้คุณไม่มีนะคะ เพราะอะไรเพราะเราไม่เคยบอกรักและขอบคุณในธุรกิจของเราเลยและสินค้าของเราเลย แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นคนขายดีนะคะ ให้คุณนะคะสำนึกรู้คุณขอบคุณบอกรักสินค้าของคุณ กอดหอมเขาบ้างกอดเขาหอมเขานี่แหละค่ะคือการสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามี แล้วคุณก็จะเป็นคนขายดีอย่างอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ลองไปทำดูนะคะโค้ชอุ้มชาลินีรุ่นพี่ออนไลน์สร้างรายได้จากการพรีออเดอร์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ กดลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ติดตามกันได้ค่ะ